ย่างหยังนี่ นี่หมู ไส้หมู มันหมูตินี่ บรรยากาศเย็นดีเว้ย อยู่ท้องทุ่งนา มีเชฟย่างใส่หนังหมูไส้หมูสู่กินอีกแล้ว ไม้คือน้อยทีเดียววะ กินกับข้าวเหนียวบ่เชฟ ข้าวเหนียวมีบ่ล่ะ
เหนียวมันมีเลย
<laughs> เชฟว่าข้าวเหนียวบ่ทันมีเลยพี่น้อง ย่างไปก่อน ค่อยหาซื้อ ผมให้ดูบรรยากาศครับ มันมีหนองน้ำเลยพี่น้อง นี่ ทางเข้าหมู่บ้านครับ ไปไสบ่ได้ครับ เข้าหมู่บ้านเขาบ่ได้ หมูนี่ก็รอรถหมูเข้ามาแล่นผ่านในลูก โบกซื้อเอา นี่แหละครับ การกักตัว กลุ่มเสี่ยงครับ ดูแลเจ้าของดีๆ ครับ ช่วงนี้อันตราย ไม้เสียบก็น้อยดีครับ ครับ ส่ำนี้แหละครับ นี่ครับ การกักตัว บรรยากาศบ้านๆ ครับ บ้านๆ บรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ เนี่ยครับ อีกโดนเติบอยู่ดอกพี่น้อง จะได้กินข้าวเช้า ข้าวเช้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องยูทูบหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ครับ